ระวังหลุดวิท
ไปพี่หมีไหวพี่หมีโชว์อยู่พี่หมีกำลังโชว์
ปิดเขาให้ได้ปิดเขาให้ได้
โฟกัสตัวมีอาวุธที่ ยังไม่ตายตัวมีอาวุธ
เพราะว่าเราจะดันนะเราจะดันฟังมา ดันอยู่ตรงเนินไว้ดันอยู่ตรงเนินแต่ห้ามขึ้นห้ามขึ้น
ไม่ต้องขึ้นนะไม่ต้องขึ้น
เล่นแถวนี้เล่นแถวนี้เล่นแถวนี้ตรงกล่อง
เล่นกลางถนนนะเล่นกลางถนนก็พอไม่ต้องไปอยู่แถวเนินก็ได้
ไม่ต้องขึ้น
เล่นแถวกล่องนี่แหละเล่นกล่องเนี่ยไม่เกิน
เล่นตรงกล่องนี่แหละเล่นตรงกล่อง
อย่าไปเล่นตรงตีนเนินนะมันโดนอยู่แล้ว
แดวแดแดแด
มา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 ขึ้นหน่อยมาขึ้นหน่อยมาขึ้นหน่อยมา
ไป
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ดูเพื่อนดูเพื่อนครับดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
พี่หมีล่วงไหม
พี่หมีอ่ะ
เอาเหี้ย
โดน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 
ชุบเองชุบเอง
เอาหมีตายไหม
คุณหมีไอ้หมีตาย
ชุบเองชุบเอง
เหี้ยคนเหี้ย
ลุงวลานะลุงวลาหนูชุบแล้ว
เฮ้ยครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยป้าป้าป้า
พี่ต่อยตายพี่ต่อยตาย
บีบีบีพี่
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
ไอโยเกิดอยู่เกิดอยู่ เอ้
โอ้ยขอบคุณซื้อ
พี่หมีตายพี่หมีตายพี่หมีตาย พี่หมีตายพี่หมีตาย
พี่หมี
พี่หมีตายพี่หมีตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
สวยสวย
ดูเพื่อนกันไหมครบกันไหม
กี้หมดก่อนเอากี้หมดก่อน
สุกี้ก่อนสุกี้ก่อน
ไปเอาสุกี้หมดเอาสุกี้หมด
ลีถอยไปลีถอยไปลี
ต้องดันขึ้นไปไม่ต้องดันขึ้นไป
พี่ตีนมา
ไม่ต้องดันขึ้นไปไม่ต้องดันขึ้นไปไม่ต้องดันขึ้นไป
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันอย่าดันไป
โอ้โทษโทษโทษ
ครับฟัง
อุ้ยมันเหมือนจะแตกมันจะแตก
คนเดียว
เหลือข้างบนเหลือข้างบนเหลือข้างบน
ฟังสุกี้อย่างเดียวโฟกัสสุกี้ไม่ต้องสนใจคนอื่น
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
อย่าลงเยอะ
อ้าวชิบหาย นิ่งนิ่ง เฮ้ย
เล่นต่อเล่นต่อ เนินเนิน
ฟังขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยขึ้นไปปีกข้างบนหน่อย มานี่มานี่ขึ้นมาเนินมาขึ้นเนินมาขึ้นเนินมาหาเพื่อนเช็คเพื่อนเช็คเพื่อนมาเช็คเพื่อนมารอเช็คเพื่อนมา
ดิเตล่าจุ่มคนนึงนะดิเตล่าจุ่มคนนึง
ไหวไหวไหวเขาเพิ่งโจมเพิ่งโจมเพิ่งโจมเย็นใจเย็น ไปไปไปดันซ้ายลงไปดันซ้ายลงไปดันซ้ายวิ่งลงไปเลย ลงไปลงไปลงไปมาขึ้นไป
พี่หมีพี่หมีปล่อยพี่หมีปล่อยพี่หมีพี่หมีจะเชิดปล่อยพี่
เลยไหม
ดันเลยดันเลยดันเลย
ปวดลงลุมไอ้เหี้ย
ไปดันไปดันไปดันไปเองดันไปเองดันไป
หมดแล้ว
ดันไปดันไป
เพื่อนไม่ค่อยมัน
ไอ้เหี้ยแทงดับเพื่อน
บีบีตายหนึ่งพี่ใช้เพจไหมพี่โล
วิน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 
เราใช้ไหมเนี่ย
เพื่อนตัว
หมีหมีกูหมี
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
หมีแทงกู
เฮ้ยกูได้
ดูอีกแล้ว
ระวังหลุด
เอ๊ะหนูชุบเอง
ชุบนะชุบนะชุบนะ
เฮ้ยพี่หมีไหวพี่หมีโชว์อยู่พี่หมีกำลังโชว์
ปิดเขาให้ได้ปิดเขาให้ได้
โฟกัสตัวมีอาวุธที่ ป่ายังไม่ตายมีอาวุธ
ใช่ไหม
เล่นโซนนี้ไว้เล่น
ระวังดูเพื่อน
เขาจะมาชุบ
ด้วยก่อนดูเพื่อน
ชุบไม่ได้ ถ้าเราคลองเนี้ยเขาชุบไม่ได้
เดี๋ยวชุบต่อเองเดี๋ยวไปเอามาชุบเอง
มองมองมอง
พี่หมีเอาเลยพี่หมีเอาเลยผมหลบให้ผมหลบให้พี่
ไอ้คนมีอาวุธดิ
มาทางขวา ตามเอมาหน่อยได้ไหม
เอ้า ไอ้เหี้ยตีกูวะ ไอ้เหี้ยปลาเหี้ยอะไรเนี่ย
หมีมึงบอกมาไอ้หมีมึงบอกมา หมีมึงบอกมาไอ้หมี
เพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเพื่อนตายหาเพื่อนหน่อยพี่หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
พี่ใครตายตรงนี้
ฟังฟังฟัง
มันกลับมากลับมากลับมา
ไม่ต้อง
ไหนไหนไหนอะไร
ฟัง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 กลับมากลับมา
กลับมากลับมา
สุกี้ปิดให้ได้
โหลโหลพี่รวมหน่อยรวมหน่อยรวม
ปิดสุกี้ให้ได้ก่อน
สุกี้ข้างหลังสุกี้ข้างหลัง
กูบอกให้ปิดซุกี้ไง
พี่หมีพี่หมี
ว่า
มียาเหลือไหมพี่
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ปิดซุกี้ก่อนได้ไหม มาหน่อยมาหน่อย
ปิดให้ได้เช็คให้สุดปิดให้หมด
วลาลงมาสอง
ให้เสียงให้เสียงให้เสียงใครจะเล่นให้เสียง
อย่าเล่นใครจะเล่นใครจะเล่นปล่อยพี่หมีในตู้ปล่อยพี่หมีในตู้เลย
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเล่นไปเลยเล่นไปเลยชุบเอง
มาเล่นก่อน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 เล่นสองคนอ่ะเล่นก่อน พี่มัดเล่นก่อนพี่มัดเล่นก่อน
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ผมจะตายพี่ผมจะตาย
หนูชุบพี่มัดหนูชุบ
พี่หมีสวย
หนูชุบพี่มัดแล้วนะหนูชุบพี่มัดแล้วชุบพี่มัดแล้ว
มา
ชุบใหม่แล้วนะ
มอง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 มัชชามองมัชชาตรงนู้น
ไหนวะ
ดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยดัน
มาเดี๋ยวชุบเองเอาใครหมดแล้วเดี๋ยวชุบให้
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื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 ่อน
รีให้เรียบร้อยรอดันรอดัน
มาร่วมค่อยมาร่วม
เลยดันที่เหลือเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
ไม้เข้าไม้เข้าไม้เข้า
เล่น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 
เพื่อนอยู่ไหนดันไปดันไปดันไป ปิดทีละแก๊งปิดทีละแก๊งเล่นเลยเล่นเลย
ตายตายตาย มาพี่เบอร์ออก
ตายตายตายตรงนี้ตายตรงนี้ตายตรงนี้ตายแล้ว ชุบเองชุบเองชุบเองชุบอยู่ชุบอยู่
ดูเพื่อนด้วย
ขมำนะขม
พี่ลงมาพี่ลง
หน้ากระมัมที่ไหนมา
ไม่รู้งงงจัดอะไรใครตีที่มันดูดิเนี่ยงง
ยังกระตุกกับเมื่อกี้
เดินเล่นแล้วตอนนี้
มาเก็บเลยมาหมอเก็บเลย
ไม้ออกไม้ออกไม้เข้าไม้ออกไม้ออก
ออกไปออกเพื่อนตายเพื่อนตายทำไมหยิบ
พี่หมี
เจ๊พี่หมีสวย
เฮ้ยพี่หมีพี่ตัวสุดท้าย
เช็คดิเช็คดิเช็คดิ
ได้แล้วพี่หมีตึง
มีตึงไม่ไหว
เช็คเพื่อนด้วยเช็คเพื่อนดิเช็คเพื่อนดิมีใครตายไหม
เพื่อน
เช็คผู้รถตัวเองหน่อย
โป่งชุบอยู่ครับ แย่งม้าเหรอ
เฮียหมด
หลอด
หมดทุกอย่าง
ฮะ
หลอด
ได้เหรอ
ใช่
ไอหมีมงไม้ไอหมีมงไม้
ป้าหมดป้าตีผมป้าตีผม
พี่หมีใช้เปลืองมากพี่หมีเปลือง
พี่เบนตี